สวัสดีเจ้า วันนี้แอดมินจะมาลักจื้อผ่อกว่างน้าป้อม นั่น นี่คือซ้อนสอง ซ้อนสองจั้นก่อนนะ เนาะ อันนี้ เนื่องจากเพาะไว้ทั้งหมดกี่สายพันธุ์ น่ะ น้าป้อมเพาะไว้กี่สายพันธุ์
เยอะมากครับ 60 กว่าสายพันธุ์ แต่ฤดูนี้อาจจะขึ้น 100 ครับ
คือตี้หันๆ นี่ก็คือเก็บไว้ทดสอบสาย <laughs> เก็บไว้ทดสอบสาย สายไหนดี สายไหนอด คุณได้ไปต่อเนาะ
ชุดนี้ผสมวันที่ 29 แล้ว วันที่ 1 ครับ ครบ 5 วันแล้วครับ พร้อมลงไข่แล้ว
เดี๋ยวเถอะ ผสมกี่วัน กี่รอบ
ผสมอย่างกี่รอบ
ปู้กับแม่มัน
ผสมได้ครั้งเดียวครับ ตัวแม่ครับ แล้วจะลงไข่เต้าเสียชีวิตเลย
ผสมแล้วมั่นใจก็มันจะได้ไข่
ก็ต้อง 15 วันต้องเทมาดูครับ
อ๋อ มันต้องไปหื้นหลายรอบมันก็
หื้นครั้งเดียวครับ
หื้นครั้งเดียว นี่คือผสมได้กี่วันนี่เธอจะเอามาลงถัง
5 วัน
ผสมได้ 5 วันนะ FC แล้วน้าป้อมก็จะเอาไปลงถัง แม่ อันนี้เธอ แม่อะหยังนี่ ขอฮู้สายพันธุ์หน่อยเหรอ
แม่ของเสี่ยเชษฐ์ครับ คอกนี่เก่งคำนักครับ
ป้อหยัง
ป้อเป็นทวีเงินนะครับ ทวีเงินเฮียตี้นะครับ ขนาด 2970 นะครับ แมงนี่ใหญ่ 29 ความยาว 7.0 นะครับ อันนี้ผสมตี้ 29 แล้วครับ
เดี๋ยวจะลงถังเนาะ แหมอันเหรอ
แหมอันก็จะเป็น ผมอินบรีดไว้ครับ คอก 29 ผมครับ
อินบรีดไว้ คอก 29
ครับ ทรงมันงามทุกตัวเลยครับ แล้วก็คอก 15 ของผมครับ คอก 15 เป็นจงอางดำครับ จงอางดำผสมกับ P2 แม่จงอางดำครับ P2 ของน้องอาร์มครับ P2 สายเก่งครับ
P2 นี่สืบสายมาจากฝรั่งนะ
ครับ ฝรั่ง
มาบรีดไว้ก่อ บ่ได้บรีดกะ
ต้นสายผมบรีดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่เนี่ยกี่ตัว สามตัว ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปผ่อว่าใส่ถัง อันนี้เป็นแมทพร้อมกินเลยแม่นก่อนะป้อม แล้วก็ ชื่นก่อนะ
แมทลงไข่ควรจะมีความละเอียดหน่อย
อ๋อ แมทลงไข่ควรจะมีความละเอียด ความชื้นเหรอ
ความชื้นพอหมาดๆเลยครับ นี่ก็เอา
คือตังบนมันเหมือนมันแห้ง แต่ตังลุ่มมันเปียะเนาะ เวลาเฮาโกนแล้วมันจะได้อันนี้กันเนาะ มันแมทกันพอดีเลยเนาะ
เวลาบีบแล้วมันเซ็ตตัวครับ
อ๋อ เออ ถ้ามันเซ็ตตัวอี้ก็คือมันจะมีความชื้นในตัว การบีดสายคือหยัง
คือว่าเก็บ เปิ้นฮ้องว่าเก็บสายเก่งไว้ 100% ครับ เก็บเลือดร้อยไว้ครับ บีบความเก่งไว้ 100 บีบสายเก่งนะครับ สายไหนเก่งๆ เอาบีบไว้ครับ เก็บไว้ เก็บสายไว้ เอาไว้ผสม ถ้ามันเก่งครับ ผสมปอกเก่ง มันออกมาเก่งครับ แม่นะ ผสมปอกได้เก่ง
แม่น ถ้าไปผสมเรื่อยๆ มันก็จะเป็นสายผสม
ครับ ผสมแล้วก็
มันจะแบบมีเลือดร้อย
หายไปเรื่อยๆ ครับ
แม่น อันนี้คือตั๋วเมียกิ๋นนี่นักขนาดนี้เลยกา โอ้โห เต็มถัง เฮาต้องเขียนรายละเอียดหื้อมันแบบชัดเจน เพื่อ
นี่
จะได้บ่พลาด
คอก 15
เวลาปีหน้าเฮามาบีดมันจะง่าย
จงอางดำ
อันนี้ลงนี่ เดี๋ยวนี้จะลงนี่
จงอางดำ
อันนี้ปีที่ 1 กับปีที่ 2
ปีที่ 2
เออ เขียน B2 ไว้ตวยกะ
อันนี้มันไปลงหนังสือ คอก 15 ความนักหนา คอกอะ หมดเห็นละ
มันเอาก่อ จำจับอะไรลงเถอะ B2 ไว้ตังบนหั้น เฮาจะได้ฮู้ละว่าเฮาบีดไปแล้ว
นี่มันบีด
อันนี้ธรรมดากะ
ฮะ
อ้าว โอเค นี่ก็น้าป้อมเอาลงจะนี่เลยนะ น้าป้อมเอาลงตึงอ้อยเอี้ยเลยกะ
อ้อยครับ มันขึ้นมากินอ้อยครับ
อ๋อ มันขึ้นมากินอ้อย
ดีกับกล้วยดีกว่าครับ เพราะกล้วยมันบ่ออกมา นี่ดอกกล้วยบ้านเรา
นี่อ้อยหายไปไหน
อ้อยมันได้ใส่
เออ น้องกินอ้อยตี้เหลือหั้นไหนล่ะ ถ้ามันลงนี่มันมุดไปเลยกะเธอ
ไปกิน
หายไปหมดเลยอ่ะเหลือตัวนี้อ๋อเราลองดูตอนนี้จะยังได้ต่อ เอาขนเข้ามาเก็บในห้องแอร์เรียบร้อย
ผมเข้ามาเก็บในห้องเรียบร้อยครับ นี่ครับลง5 กันยาเนาะลง5 กันยาก็ประมาณวันที่20 กันยาเขาก็ขึ้นมา
5 กันยา 20 กันยา
แล้วก็เทดูไข่ 15 วันครับ ถ้าแมงเริ่ม20 วันจะเป็นตัวแล้วครับ
อ๋อ15 วันนี่เป็นไข่
15 วันนี่เป็นไข่อยู่ครับถ้า20 วันขึ้นแล้วจะเป็นตัวแล้วครับเริ่มเป็นตัวแล้ว
แล้วเขาจะมาแยกมาได้แฮม
2 เดือนครับมาแยก
2 เดือน
2 เดือนมันก็จะเป็น
เอา
L2 L3 ละเริ่มละ มาแยกปูแม่
ถ้ามันเป็น เฮาเทมาดูว่ามันเป็นไข่เฮาก็เก็บไข่มันไว้กะ
อะไรอย่างเก็บไข่ไว้เทปีกคืนถังอย่างเก่าครับถ้ามันมีไข่นะ
เอามาเช็ค
บางทีมันเป็นหมันมันอาจจะหืนแบบติดเขาก็เอามาหืนใหม่
อ๋อเฮาเอามาเช็คได้
เช็คพอมันไข่ก่อนมันมีไข่ก่อนถ้ามันบ่มีไข่ก็เอาตัวแม่ตี มันบ่ไข่แล้วมาหืนใหม่แล้วลองลงทำหลอก
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวกับไข่น้อยไข่ใหญ่มันเกี่ยวมั้งเหรอ เก็บไว้ทุกไข่เลยกะ
เก็บตอนเป็นหนอน คัดหนอนตัวใหญ่ไว้ดีกว่าถ้าหนอนตัวน้ำหนักร้องเนี่ยมันจะอาจจะเป็นแซมเป็นกี้ก็ได้ คัดใหญ่ไว้ก่อนครับ
นอนนะ
เก็บช่อตัวใหญ่ครับหนอน2 เดือนครับมาเก็บหนอน15
อ๋อ
วันมาเก็บตัวแม่ขึ้น
อืม15 วันเก็บตัวใหม่ขึ้นถ้าจะเขาจะเอาไปให้เขาลงรอบสองนี่ก็คือ
ต้องไปบำรุงครับให้ไปกิน ขึ้นกินอ้อย ป้อนน้ำอ้อยสัก 4-5 วันก็ลงไม่ได้ครับ
อ๋อ
บำรุงเข้าไปบำรุงไข่มัน
บัต้องไปผสมใหม่เหมือนกัน
ครับครับอันนี้ก็ลงสิงหา22 สิงหานะครับ ครับเดี๋ยวอีหน่อย
นี่ลงซะ2 สิงหา
22 สิงหาครับ ได้ประมาณ7 วันผมก็จะเอาอันนี้มาเติมให้มัน นี่ครับพอมันขึ้น
มันขึ้นมากินอยู่แล้วเนี่ย
ขึ้นมากินครับ
อ๋อเมื่อเขาเอาลง
ขึ้นมาขึ้นอัดแมทอัดไข่อัดไข่พอแมทผมใส่เต็มครับมันจะลดลงเกียบกึ่ง แล้วเอาอ้อยใส่มันจะขึ้นมากินครับเพื่อบำรุงมัน
เอาตะแกรงใส่ไว้เนี่ย
เวลามัน ตะแกรงใส่เพื่อบ่ให้กวางหงายต้องครับมันจะได้เกาะตะแกรงขึ้นมาได้ ตั้งแต่มันบินในถังบินซ่อหาอาหารมันก็จะหงายต้อง
อันนี้ก็คือยังกำลังจะเริ่มไข่แต่
ยังครบ15 วันจ้ะ
อันนี้มาขึ้นมากินอ้อยแล้วนะ
ขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยมีหอยอยู่ขึ้นมาอยู่
อ๋อฮะเหรอ มันกินน้ำปื้น
กินปืน
อ๋อ นั่นเหรอ
กินเรียบร้อยแล้ว มีปัญหาครับ แหม 15 วันก็ ออกละ
15 วันเดี๋ยวเรามาเพาะไข่กันเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตาครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวตา เรียบร้อย
เรียบร้อย จับแยก จับแยก จับแยก
จับแยก
มาแล้วครับ
เดี๋ยวถามลุงป้อมนะครับนะ บ่ฮู้ว่าลุงป้อมมีก่อนะ
ไปเล่นกับเขียดกะ
เรียบร้อย
ดูเลย
มา
ใครวะ
ถอยแล้ว ถอยแล้ว แล้วมันถอยแล้ว ถอย ถอย อ๋อ
ปีนเนอะกำ
จับแยกก่อน
ตัวนี้โหดเกินไปนี่ เอาตัวอ่อนมาจนแบบ
เอาตัวแม่ห้องมา เอาไว้ โอ้ ไม้แตก
เอาไม้แตก เอาตัวไม่แตก
เออ ไม้แตก
แตกเป็นท่อนๆ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราสั่งเขาแป๋งแม่ลิงไว้ให้เด็กๆ ทานด้วยนะ